อุ๊ยตายวายแพ้แพ้อีกแล้วเป็นแบบเนี้ยทุกที
เอาละครับ ตอนนี้เรายังอยู่ที่ตลาด World Market และก็กำลังแข่งขันเกมสุดมัน เพื่อไปจับเงินแสนในรอบสุดท้าย และตอนนี้ก็เดินทางมาถึงเกมที่ สอง กันแล้ว บอกเลยเลยครับ ว่าเกมนี้ต้องเซอร์ไพรส์ทุกคนอย่างแน่นอน ถ้าพร้อมกันแล้ว ไปชมกันเลย
ครับผมและที่เห็นอยู่ นี่อุปกรณ์หลายอย่างเลย แต่เห็นครกนี่คงจะรู้แล้ว
แน่นอนอยู่แล้ว
ไม่ต้องบอกแล้วว่าคืออะไร
ใช่พี่
ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวใส่ครกตำโถจะบ้าเหรอคุณม่อน
<laughs> แม่นีคิดว่ามีครกแบบนี้เอาทำอะไรครับวันนี้
ตำผัดไทยมั้งตำผัดไทยมั้ง
<laughs>
เคยตำไหม
ก็บ่อยอยู่ค่ะตำบ่อย
หมายถึงตำส้มตำเหรอครับ
ค่ะค่ะ
อ๋อโอเค
เดากันได้อยู่แล้วแต่คุณไม่รู้กติกาเราเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาแข่งกันในเกมที่ชื่อว่าตำมั่ว
โอ้โห ฟังจากชื่อก็คงจะเดากติกาได้ไม่ยากเลยเลยครับ เพราะในเกมนี้เราจะให้สมาชิกทุกคนในทีมต้องผลัดกันมาตำส้มตำในครกเดียวกันตามลำดับ แต่ว่าคนที่ต่อคิวอยู่จะไม่สามารถรู้ได้เลยนะครับ ว่าคนที่ตำอยู่ก่อนหน้า เขาได้ใส่อะไรลงไปแล้วบ้าง และส้มตำจานไหนที่ตำมั่วแล้วมีรสชาติดีที่สุดสองจานก็จะผ่านเข้ารอบไปนั่นเอง
พร้อมไหม
พร้อม
อ่าถ้าพร้อม เริ่มเกมตำมั่
ปั๊บ
ไปเลยลุย
ว
เริ่มกันแล้วล่ะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าส้มตำของแต่ละทีมจะออกมาหน้าตาเป็นยังไงกันบ้าง
โอ้ยป้านีเคยตำส้มตำไหม
ตำแรงมาก
ค่ะ เคยเคย
ผมไม่ได้หรอกนี่ดูฝั่งผมนี่มืออาชีพ นี่เขาเรียกมืออาชีพในการตำ
ครับ
เออ โอ้ดูคล่องแคล่วว่องไวมากโอ้โหจังหวะนี้นี่เป็นยังไงไม่รู้คืออะไรเหมือนกัน
เอาละฮะ ฝั่งผมนี่ตำ
เออ
ละเอียดยิบเลยฮะ
โอ้โห ครกนี้เน้นตำให้ละเอียดไว้ก่อนครับ จะได้ถึงรสถึงชาติ เอา พูดแล้วน้ำลายสอ
อ่าหมดเวลาครับ
เอาหมดเวลาครับเปลี่ยนครับเปลี่ยนคนตำครับมาคนต่อไปครับ
คนต่อไปมาเลย แม่มาแม่มาแม่
อ้าวน้องอุ้มมา
แม่ใส่อะไร
แล้ว
ดูจากจังหวะการหยิบวัตถุดิบของแม่นิดแล้วนี่ ก็กลัวเสียงนกหวีดจะดังซะก่อนนะครับคุณแม่
แม่ปกติตำส้มตำไหมครับ
เอาละ เราก็ไม่รู้นะฮะเพราะคนเขา
แม่ไม่เคยตำส้มตำเลย
ถึงจะไม่เคยตำมาก่อน แต่บอกเลยว่าครกนี้งานปราณีตแน่นอนครับคุณผู้ชม ของอร่อยจะให้รีบทำได้ยังไงใช่ไหมครับแม่นิด
ทีมสีน้ำเงินครับน้องอุ้ม
พี่เจเจ
เดี๋ยว มั่นใจไหมว่าเขาใส่ไปแล้วหรือยัง
ไม่มั่นใจค่ะ
ฮึบชึบเออต้องมีลีลาการตำหน่อย
ใส่ไปก่อนเดี๋ยวอ่อนเองค่ะ
ใส่ไปก่อนเดี๋ยวอ่อนเอง
เอาละเกิดอาการงงนะเกิดอาการงงว่าเฮ้ยกูจะใส่อะไรดี
โอ้โอ้โอ้ นี่พี่มืออาชีพมาของผมนี่
เอ๊ะ ฉันจะใส่อะไรดีเนี่ย
คว้าหอมใหญ่ใส่ไปแล้วล่ะครับเฮ้ย
เอาละครับมาดูร่องรอยนะพี่เอ๋
รสชาติจะเป็นยังไงเนี่ย
พี่เอ๋ดูร่องรอยให้ใส่อะไรไปแล้วบ้างวะ
มีการวิเคราะห์อยู่ด้วย
ใส่อะไรไปแล้วบ้างวะ
ก่อนจะลงมือตำพี่เอขอสำรวจครกตัวเองก่อนแล้วครับว่าควรจะทำยังไงต่อดี แต่ดูจากสีหน้าของพี่เอแล้วคงจะต้องพึ่งดวงเยอะหน่อยละครับงานนี้
โอ้โหดูท่า
หมดเวลาครับ
หมดเวลาครับเปลี่ยนคนตำครับเอาน้องซันมา
พี่กอย
น้องเฟิร์นน้องเฟิร์นยังไงดีเฮ้ยน้องเฟิร์นจับอะไรได้กูยัดก่อน
น้องไอติม ไอติม <laughs> เคยตำไหมลูก
เออ
ไม่เคย
ไม่เคยเลย
นี่ใส่นี่ก่อนเลย
โอ้โห โอ้ยน้ำน้ำกระชอกมานี่เลย
เอา ใส่อะไรดีลูกใส่อะไรดีก่อน
น้องไอติมเชฟตัวจิ๋วของเรามีแอบลังเลนิดนึงครับว่าจะใส่อะไรดีแล้วก็เลือกเป็นกุ้งแห้งเก่งมากครับน้องไอติม
อ๋อนี่เด็กยังมีความคิดนะฮะ
คิด คิดว่าเพื่อนใส่
เออ
เออ
อะไรบ้างครับคิดว่าเพื่อนใส่ไปยังที่เราใส่ที่เพื่อนใส่ไปยัง
อ่า ยังมีความคิดนะฮะ
โอ้เลือกได้หมดเลยครับแล้วแต่เลยอะไรก็ได้
ธรรมะทแมงเลยนะฮะนี่ใส่แล้วใส่แล้ว
เอาละเอาแล้วส้มตำมีใส่อย่างนี้ด้วยเอาไม่กูจะใส่อะไรดี
นี่พี่มืออาชีพ
เอาละครับเกิดส้มตำสูตรใหม่มาซะแล้วใส่ลูกชิ้นไปด้วยแบบนี้คงจะเน้นอิ่มท้องไว้ก่อนใช่ไหมล่ะครับป้าเต่า
น้อยติมก็
ออกมาดูดีนะ
อ่ะหมดเวลาวางครับวางครับเดี๋ยวเราจะทำการชิมแบบชิมในครึ่งแรก
อ้าว เราชิมเหรอพี่
<laughs> ใช่ดิ
โอ้
เราชิมก่อนแล้วเดี๋ยวพอตำเสร็จแล้วค่อยให้เชฟชิม
โอเคครับ
เอาละครับอาหารจะเลิศรสได้ก็ต้องมีการชิมกันก่อนสักนิดครับซึ่งสามพิธีกรของเราจะขออาสาเป็นผู้ชิมแต่ละครกให้
ดูลังเลแปลกๆครับเอาเลยครับพี่เอิญ
จะชิมแล้วนะครับน้องม่อนพี่แจ๊คฮะ
อยู่
ทีมสีแดงนะครับจะเป็นยังไง
ผมลุ้นอยู่ฮะ
ทีมสีแดงปรี๊ดไปหน่อย
โอ้โหปรี๊ดไปหน่อยนี่น่าจะหมายถึงรสชาติที่เปรี้ยวไปนั่นเองครับคงจะหนักมะนาวไปหน่อยละสิท่า คิวต่อไปก็ต้องเตรียมตัวมาแก้ไขรสชาติให้ดีด้วยละครับ
ทีมสีเขียว ให้คุณโนวอนชิม
ทีมสีเขียวต้องตัดไตทิ้งแน่นอน
เกินสาม
ต้องตัดไต
พี่แจ็คตาพี่แจ็คแล้วพี่ตาพี่แล้ว
โอ้โหนี่
ขอคำใหญ่ๆพี่ขอคำใหญ่ๆ ทำไมมองน้องกันนะพี่
ทีมสีน้ำเงิน พุ่งปี
คงไม่ถึงขนาดนั้นมั้งครับคุณแจ็คพุ่งปรงพุ่งปรีดอะไรกันนี่ยังเหลือคนมาตำต่ออีกครึ่งหนึ่งนะครับเนี่ยสุดท้ายอาจจะออกมามีรสชาติแซ่บที่สุดเลยก็ได้นะครับคุณแจ็ค
คนต่อไปเชิญเลยครับมาเลยพี่อ่าสวัสดี
มาเลย น้องเชียร์
อ่าพี่เนี่ย
ครับเออ
โคกของมอนตอนนี้เป็นเกาเหลาไปแล้วเรียบร้อย
ครับผม
เฮ้ยโอ้โหเฮ้ยโอ้โห
สู้สู้
เป็นไงสายหัวเลยน้องหนึ่ง
ใส่อะไรดีพี่ใส่อะไรดี
อะไรเนี่ยมันกินได้ไหมนะพี่
นี่ดูเทคนิคการจับด้วยฮะยังไม่ได้ตำเลย
เอาหมดเวลา เดี๋ยวหนึ่งยังไม่ทำอะไรเลย
ยังไม่ยังไม่ได้ใส่อะไรมัวแต่คิด
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ไม่เป็นไรเปลี่ยนครับ
อยู่
ต่ออะไรไปครับพี่แพท
มามามาเร็ว
มาครับไม่ต้องสนใจอะไรครับ
ไปเลยครับพี่แพท
ใส่เลย
เออใส่ไปใส่ไป
แล้วแต่นะครับอยากใส่อะไรใส่ไปโอ้โหนี่มั่วจริงเฮ้ย
โอ้ย
มั่วจริง
อันนี้มันจะออกมาเป็นส้มตำใช่ไหมดูลีลา
ทำไมน้ำมันดำปีขนาดนั้นล่ะมันมีอะไรอยู่อะ
แต่ละทีมเหลืออีกแค่คนเดียว
ลูกละ
โอ้โหลีลา
ไปต่อครับอย่าหยุดฮะ
เอาไม่หยุด
ใส่จนหมด
เราไปหมดเวลาครับ
โอเค
ใส่จนหมดก็ยังจะใส่
ขอบคุณครับ
เปลี่ยนคนตามครับ
ไปต่อจ้ะ
มาวิโก้เร็ว
ป้าสิป้าสิเนี่ยต้องทำให้มันอร่อยแล้วนะเพราะว่าตอนนี้ไม่มีคนต่อแล้ว
อ๋อโอเค
หมดจากคุณแล้วแก้ตัวไม่ได้แล้วนะ
เรียบร้อยป้าสิมาแล้วนี
ไม่ได้แล้วนะ
่
มามามาไปไปไป
ไม่รู้รสชาติยังไงด้วย สีเขียวสู้
น่าจะเปรี้ยวเพราะมะนาวหมดถ้วยเลย แล้วก็เลยเติมมะน้ำปลากับน้ำปลาร้าไปอะค่ะ แล้วก็เติมทุกอย่างไปเลย
นะตามมั่วเอา
เออ
ไปหมดเวลา
ใส่ดาวเฮ้ย หมดเวลา
เยี่ยมเลยจริงๆ
หมดเวลา
หมดเวลาครับทุกคน
เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวไปชิมกับเกมตำมั่ว
ครับ
ก็ถึงเวลาตัดสินของเกมตำมั่วแล้วล่ะครับแต่ละจานนี่หน้าตาดูลึกล้ำเกินคำบรรยายจริงๆ
ครับผมและตรงหน้าของผมคือตำมั่วของทั้งสามที
เออ
ม ตอนนี้เราจะมีเขาเรียกว่ากรรมการกิตติมศักดิ์
อ่า
น่า
เอาเป็นเชฟชื่อดัง
ครับผม ครับพี่
นะฮะจะมาตัดสินว่าของใครอร่อยที่สุดขอเชิญเชฟตุ๊กตาจากบ้านยี่สารคร
คร
เชิญครั
ับ
บั
บโอ้โหโอ้โหมีอะไร
มานี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับเชฟนี
มาเลย่
โอ้โ
ค
ครับ
ห
นแซ่บๆ
ผม
ครับ
อ่า
อ่า
เชฟครับทำประกันชีวิตมาหรือยังครับ
นั่นน่ะสิฉันเริ่มไม่แน่ใจแล้วเนี่ย
เชฟพร้อมหรือยังที่จะชิม
พร้อมแล้ว
ผมต้องถามเลยเพราะว่ามันเป็นการเสี่ยงภัยมาก
พร้อมแบบกล้าๆกลัวๆยังไงไม่รู้ ส้มตำเขาเหมือนสาวลำวงยังไงไม่รู้
ยังไงฮะ
ยังไงครับแม่
เออมันดูแล้วเอ่อรวมๆกันแบบสีนั้นสีนี้สีแบบมันจัดจ้านมากเลยอ่ะเออ
อ๋
อ๋อ
ดูมันมีความหลากหลายนะแต่ท่าทางจะเหมือน
อ
มีสีสันมีสีสัน
แม่ แม่รู้แล้วทำไมก็ถึงเอาแม่มาชิมเมนูนี้
เพราะอะไรฮะ
เออ
เวรกรรมมีจริงไง
เว้ย
อ่ะผมให้ชิมเลยโดยที่
แม่ไม่รู้
เชฟยังไม่รู้ ว่าจานไหนเป็นของทีมไหน
แม่เอาชามไหนก่อนจานไหนก่อน
ได้ครับ
อ่าเชิญเลยครับ
ไหนก่อนก็ได้ครับ
อืมอันนี้เขาถ้าให้เปรียบฤดูนะอันเนี้ยก็หน้านี้ฤดูนี้
ฤดูร้อนเลยเหรอครับ
มาตามฤดูเออ
ฤดูร้อนเหรอ
เอออันนี้ก็หน้าฝนแต่อันนู้นก็หนาวหนาวร้อนร้อนๆนั้นอะ
ครับ
หนาวหนาวร้อนร้อน
ก็ไข้ดิ
ใช่
อ่ะ
ให้แม่ชิมยังไงจาน
เริ่มชิม
เอาละ
นี้ของแม่
เลยครับ
ครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
โอ้โหถึง
อะระหะโต
ถึงกระท่องคาถาเลย
แต่ก็ท่าทางจะแซบอยู่นะเนี่ย
เอาแล้วเอาแล้วนะฮะ
ท่าทางจะแอบแซบ เอาแน่
ชิมเลยครับ
เอาเลยครับเชฟตุ๊กตาครับ
เอาแน่นะ
อ่ะแม่ขอข้อดีก่อนของจานนี้
หอม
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 มะละกอนิ่มดีเข้ากับไอ้พวกเครื่องที่เขาตำมาที่เขาโขกอ่ะอย่างเงี้ยคนมีอายุอย่างแม่เนี่ยไปได้เลยไปได้เลยอ่ะไม่ต้องเคี้ยวนาน
อ่า เอาก็ดีหลายอย่างนะ
เออก็
ข้อดีมีเยอะ
อ่า
อ่าแล้วข้อเสีย
นะ
ครับผม
ล่ะแล้วข้อเสียล่ะ
<laughs>
มันเค็มๆแห้งๆเค็มๆแห้งๆมีรสเดียว้รสเค็ม
เค็มเค็มแห งๆชิมจานที่สองเลยครับ
ตาก่อน
ดูขนตาด้วย
โอ้โหขนตาสั่นละลิกเลยนะฮะ
<laughs>
มันมันตำแล้วมันเข้ากันดีอ่ะแล้วดี
มันน่าจะเข้าอ่ะแม่เพราะว่าตำชั่วโมงกว่า ข้อเสีย
มันจัดไปจัดมีอยู่รสเดียวคือเค็มแล้วก็เหม็นกระเทียมมากใส่
อ๋อ
อ๋
อ๋
กระเทียมเยอะ
อ
อ
ไปต่อจ้ะ
เอาจานที่สามครับ
ครับผม เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวไม่ห้ามเอาออกนะครับ
เดี๋ยวนะคุณแม่
อะไร
เดี๋ยว
ห้ามเอาออกครับ
คุณแม่ใจเย็นก่อน
ห้ามเอาออกนะ
ถ้าเอาเข้าปากแล้วเนี่ย
ไม่ได้นะกินไม่ได้จริง
คุณแม่
น้ำตาลก้อนขนาดนี้ เกินเข้าไปดีเบาหวานกินอยู่พอดี อันนี้คือข้อดีก็ตรงที่ว่ามันแนวตำไทยเลยนะมันใช่เลยนะอันเนี้ย
ครับครับ
ข้อเสียก็คือว่าเขาตำแต่ละอย่างเนี่ยมันยังไม่นั่นเลยอย่างเช่นน้ำตาลเมื่อกี้เนี่ยก้อนใหญ่ขนาดนั้นแล้วถ้าเป็นคนที่กินทั่วไปนะกลืนเข้าไปทำไงนะ
แหม ไม่แน่ใจว่าเป็นการวิเคราะห์ หรือว่าอยากบ่นให้ฟังกันแน่ละครับ เจ๊ตุ๊กตา แต่ยังไงก็ถึงเวลาที่จะต้องตัดสินเลือกสองจานที่คิดว่ารสชาติดีที่สุดแล้วละครับ จะเป็นจานไหนบ้าง ไปลุ้นกันเลย
จานแรกที่เชฟเลือกคือจานไหนครับ
จานนี้
จานนี้
สีเขียว
สี เชฟครับ
ครับ
เลือกครับ
จานที่เชฟเลือกก็คือ จานนี้จ้า
ทีมสีน้ำเงิน และจานสุดท้าย
ก็สนุกดีนะคะได้มีส่วนร่วมในการตำส้มตำในวันนี้นะคะทุกคนไม่มีถูกไม่มีผิดเนาะทุกคนทำดีที่สุดแล้วพี่คิดว่านะคะ
ฝากร้านหน่อยคุณแม่
ร้านบ้านยี่สารนะคะอยู่ศาลาธรรมศพซอยยี่สิบห้าพุทธมณฑลสายสามค่ะ
อร่อยแน่นอนนะครับร้านบ้านยี่สารนะครับ วันนี้ต้องขอบพระคุณเชฟตุ๊กตาด้วยครับ
ขอบคุณครับเชฟตุ๊กตาครับ
ขอบคุณครับ
คุณแม่
คุณแม่เชิญครับห้องน้ำอยู่ด้านนู้นนะ
อยู่ด้านนู้นนะครับ
ห้องน้ำ
ไปเลี้ยวขวา
ขนาดแข่งแล้วตำกันแบบหลายๆคนแล้วออกมาได้ขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคนะแล้วถ้าตำคนเดียวคงจะเด็ดน่าดูเลยเนี่ย
โอ้พี่ก็ดีใจมากสู้มาขนาดนี้แล้วไม่คิดว่าแบบจะทำได้อะ
ผ่านไปสองเกมดูท่าทางจะหืดขึ้นคอกันเล็กน้อยแล้วล่ะครับแต่ช่วงหน้าก็จะได้รู้กันแล้วล่ะครับว่าใครจะได้เข้าไปจับเงินแสนด้วยมือเปล่ากันบ้างตอนนี้พักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาครับ
ไอเรามันแชมป์ว้าว